สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะเล่นสกายวอลแล้วกันในแอปนี้แล้วกันครับไม่อยากเล่นแอปนั้นนะไอสัตว์แม่งความสามัคคีไม่มีเลยแม่งมีแต่ตุตีกูอย่างเดียวไม่เคยสนใจเหี้ยอะไรไม่เคยสนใจกูกูที่ก็เลยจะมาเล่นสกายวอลแม่งไอสัตว์ แม่งกูจะดูผมจะโชว์ความเก่งของผมครับผมจะใช้สูตรเดิมที่ดั้งเดิมมานานแล้วครับนั่นก็คือถือธนูที่ไม่มีลูกธนูครับ พูดไปแล้วแม่งก็ตลกดีเนาะ แล้วใครเขาจะกลัวมึงหลายสัตว์เดี๋ยวมาดูครับว่าใครเขาจะกลัวผมครับ แล้วอยากจะอับไปนิดนึงครับ คลิปไม่ตัวนี้ต้องลงคลิปเยอะๆนิดนึงครับอย่างน้อยก็ ห้าพัน คลิปก็ดีครับ ผมกะว่าจะให้ถึงหนึ่งร้อยคลิปครับเพราะอะไรเหรอครับ เพราะจะได้ดีๆครับเพราะผมผมเพราะผม channel นี้เป็น channel สุดท้ายของผมนะครับแต่เล่นครับมีอีก channel หนึ่งครับชื่อว่า <coughs> ไม่อยากจะระบุชื่อเดี๋ยวมันก็มาด่าเดี๋ยวมันก็มาพิมพ์ด่ากูเยอะครับ โคตรพ่อโคตรแม่ครับคืออยู่ที่สูงครับอยู่ที่สูงมันเป็นสิ่งไม่ดีครับระวังตกมาตายห่าครับ อ๋อมีลูกธนูแล้วครับแล้วมึงจะมีธนูเมื่อไหร่ครับช่างหัวแม่งเนี่ย เราจะเอาลูกธนูมาด้วยนะครับเพราะว่าเพราะเพราะถ้าเพราะเพราะเราต้องมีลูกธนูก็ถ้าไม่มีลูกธนูแล้วเราจะอยู่ยังไงครับ เออมองไม่เห็นเลยช่างของมันครับ เชี่ยนั่นก็ต่อบล็อกอยู่ได้ครับเราจะทำยังไงครับเราจะลงไปข้างล่างครับแล้วไงต่อไม่รู้ดิครับ เออลองเฮียนั่นก็แม่งเตรียมตัวที่จะเอาดาบมาฆ่ากูโดยเฉพาะนั่นก็คือเรือเหาะครับเรือเหาะ เรือเหาะได้ครับเมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อนในหนังส่วนมากมักจะมีเรือเหาะได้ครับแต่สมัยนี้แม่งไม่มีเรือเหาะได้เลยสัตว์กูยังไม่เห็นเลย มีแต่แบบพวกแบบอะไรวะจำไม่ได้เลยสัตว์ผมจำไม่ได้ครับ ผมไม่เข้าใจจริงๆครับว่าเรือเหาะได้สมัยนี้มันจะมีไหมครับ เมื่อก่อนแม่งมีแบบโคตรอลังการครับในหนังส่วนมากแต่ตอนนี้แม่งไม่มีแล้วครับโอ้โหหาเจอกันกันได้ยากครับในหนังนี่แม่งแบบ แม่งแบบเกือบจะทุกเกือบจะไปทุกประเทศไหนมันก็เจอครับแต่ในชีวิตจริงนี่แม่งหาโคตรยากครับ นอกจากในดูหนังหนังการ์ตูนอ่ะ ก็ของมันนะ หาในเกมก็ได้นะครับ แต่ก็บินได้จริงไหมแต่ผมก็เคยทำเดี๋ยวผมจะสอนวงจร สอนวงจรอุบาทให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ แต่ว่าจะคลิปหน้าน่าจะสอนวงจรครับสอนวงจรสร้างประตูแบบลับๆแบบว่าเหี้ยๆครับ คลิปนี้เอาคลิปนี้เล่นเอาฮาไปก่อนครับ มันมีลูกธนูครับแต่ไม่มีธนูครับแล้วมีเอามาทำพ่องเลยไม่รู้เหมือนกันครับแต่ผมแนะนำอย่าทุบตรงนี้นะครับถ้างั้นคุณจะกระตุยไปกระจายไปถึงตรงนั้นครับไม่เชื่อผมเดี๋ยวผม โอ้โหเหี้ยว่าตอนนั้นผมติดบั๊กที่โคตรได้ใจเลยครับ อย่างแรกสิ่งที่เราควรทำนั่นก็คืออุดนะครับอุดนะครับเจอแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ย อืมโอ้ยตอนนี้ โอ้ยมันจะไม่มีอะไรอูดีๆเลยเหรอ ส่วนมากข้างล่างจะโอ้เจ็บแน่นอนตายแน่นอนเลยสัตว์ถ้าไม่มีธนูอ่ะ โอ้ยเยอะโอ้ยโอ้ยแป๊บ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 กูจะมาดูคลิป ก็คือเพิ่งลงคลิปไปแล้วแม่ก็โอ้โห ดีมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับแม่งไอ้เหี้ยขอบคุณมากกูมาชดไอ้สัตว์ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้คลิปสั้นๆฮาๆไม่เอาตลกครับเล่นมันเกมสกายวงสกายวอลผมไม่เคยสนใจครับ ไปเล่น Minecraft ดีกว่าครับ เล่นแบบ Hunger Game ดีกว่าครับ Hunger Game เออเออเออสุดท้ายมันก็ตายห่าครับ ผมไม่อยากจะตายห่าเหมือนเดิมแล้วครับผมจะมีวิธีแก้ไขครับนั่นก็คือทำติดบั๊กเหมือนเดิมไอ้สัตว์ กูนี่แม่งก็โคตรจังไรนึกถึงบั๊กครับนึกถึงบั๊กนึกถึงกูครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำบั๊กอะไรก็บอกมาครับ <laughs> เราเล่นครับแต่จริงๆผมก็เจอบั๊กบ่อยนะครับผมอาจจะพอรู้บั๊กอะไรบ้างใน Minecraft อะ รายการเรามีแต่แฮกกับแฮกครับเล่นเกมไหนไม่พอใจก็แฮกครับ อย่างเช่นไมค์ครับที่กูโดนแฮกไปเกือบแบบโคตรเยอะเลยครับ แม่งเล่นแบบใส่ของรัวๆเลยครับไอ้ยิ่งไอ้ยิ่งโปรนี่กูก็ยิ่งโปรครับแล้วกูก็เกลียดโปรครับแต่กูก็มาใช้โปรครับงงๆครับ ก็ของมันครับ ไม่ได้เกมสกายวอลนะผมถือว่าแย่มากเลยครับแต่ถ้ามันแบบว่าปรับไม่ให้ให้ทีมเดียวเราให้ทีมไม่สามารถตีกันได้ ให้เพื่อนเราไม่สามารถตีกันได้ผมว่าจะเป็น ชื่อว่าคนไหนเป็นเพื่อนเราอย่างเนี้ยผมว่าจะดีมากครับ เช่นเราอยู่สีเขียวแล้วเพื่อนเราอยู่สีเขียวเหมือนกันเราก็แล้วมันก็ระบุชื่อเพื่อนเราว่าสีเขียวแบบนี้ผมจะดีมากเลยครับ แต่น่าเสียดายครับโอกาสที่จะเล่นกับเพื่อนของคุณเนี่ยโคตรน้อยเลยครับ เพราะอะไรเหรอคะเพราะว่าไม่มีระบบส่งเพื่อนนะถ้ามันมีหรือว่ามีไม่เหมือนกันนะ เราจะเปิดกล่องนี้กับกล่องนี้ผมเชื่อว่าไอ้เหี้ยเนี่ยจะไปเปิดกล่องข้างบนนะตรงนั้นผมก็เลยจะมาเปิดตรงกล่องนี้ครับ แล้วสิ่งที่ผมคาดหวังก็คือดาบเหล็กและชุดเกราะเหล็กแล้วก็กางเกงเหล็กรองเท้าเพชรแบบเต็มตัวครับถ้าแม่งถ้ามึงจะได้นะ จะดีมากครับวันนี้ผมจะเตรียมสดกับทุย แต่ว่าสิบห้าห่างกับกูแค่เลเวลหนึ่งเองไม่น่าไม่ได้ห่างกับมึงได้แค่หนึ่งหรอกกูเลยสิบหกเลยสัตว์ยังกากเหมือนเดิมเราเล่นนะ วันนี้ผมจะฆ่ายกแม่งให้หมดกันอย่างน้อยตานี้ผมก็ต้องฆ่าได้ประมาณสัก เก้าตัวถ้าผมฆ่าได้เก้าตัวนี่แม่งก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยอ่ะ ให้ถึงสิบไลค์กับทุย คนซับน้อยๆเขาก็ขอน้อยๆครับ แล้วกูล่ะขอสักหนึ่งไลค์มั้ง ขอสักเก้าไลค์พอครับ ง่ายๆครับเก้าไลค์พอครับผมขอแค่ เก้าไลค์ครับ หกลงหกห้าไลค์ผมไม่ขออะไรแบบต่ำๆผมไม่ขอขอแล้วครับผมขอแค่ห้าไลค์พอครับ เชื่อผมไหมเพราะผมอยากขอห้าไลค์อะ ผมขอห้าไลค์มึงจะเอามึงจะเอาเหี้ยอะไรกูมึงคิดว่ากูเป็นคนดังไง มึงต้องการเหี้ยอะไรจากกูอะ กูเทพมารค้าไอสัตว์ หรือว่าเป็นเพื่อนผมไม่เข้าใจเรื่อง รู้สึกว่าเขาจะทำทางการตีสนิทกูต้องคนไทยอ๋อคนไทยครับกูคน เราตอบว่า เรา ก็ ไทยเอาตอบว่าแบบนี้ครับเราก็ไทย เราก็ไทยเอ้ยเอ้ยเราก็ไทยเอาไงโอ้ฟักโอ้แน่นอนเหรอพวกตายแน่นอนไอ้สัตว์เหี้ย ทำไมเขาต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ ก็ไทยอยู่ไหนวะ โอ้โหเด้อกูเป็นคนไทยเว้ย รู้สึกว่าประเทศรู้สึกว่าประเทศนี้มันรู้สึกจะตอบกันเยอะมากครับสงสัยเขาไม่มีอะไรจะตอบครับ กูจะได้ไหมไปซื้อไอติมเลยหนู รู้สึกจะมีคนวิ่งขึ้นไปข้างบนครับผมก็เลยจะไม่อยากจะ โอ้ย ดาบเหล็ก หายไปก็พริบตาเลย เกาะเมื่อกี้โอ้มันถูกยึดหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยมันไปไม่ได้เฮียน่าจะอะไรวะถูกยึดอีกแล้วอ่ะ ทำไมผมถูกยึดบ่อยเกินอ่ะ ถูกยึดยึดอีกแล้วครับผมไม่ชอบเลยไม่ได้เกมพวกแบบมีของถูกยึดอ่ะผมถูกยึดอีกแล้วอ่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย พ่อมึงตายเลยไอ้สัส เย็ดแม่พ่อแม่มึงเย็ดกันไอ้สัส ไอ้เหี้ยเอ้ย เย็ดพ่อเย็ดแม่มึงไงไอ้เหี้ย กูไปฆ่าพ่อมึงหรือไงไอ้สัตว์กูอยู่คนเดียวของกู What the fuck กูฆ่าพ่อมึงหรือไงอ้าวยึดของกูอีกแล้วมึงขยันยึดนะของกูไอ้สัตว์ โอ้ย ไอ้ของกูไม่งก็ขยันยึด เห็นของกูแบบดีๆหรือแบบไก่คนอื่นเขาหิวไก่มึงก็ไปให้แล้วเวลาที่กูต้องการหิวอาวุธล่ะมึงไม่ให้ไอ้สัตว์ โคตรใจร้ายเลยยึดของกูอยู่ได้ โอ้ยอย่ายึดของกูเถอะหยุดเว้ยกูทำเวรทำกรรมเลยมึงไม่พอใจเนี่ยกูไปฆ่าพ่อแม่มึงไงโอ้ย ถูกยึดของไปอีกเว้ย มึงจะยึดกูของกูไปขนาดไหนสับเลย โอ้ยไม่ได้อย่างใจเลยครับยึดของผมอย่างเดียวเลยอ่ะผมมีอะไรดีๆมันก็ยึดของผมอย่างเดียวเลยอ่ะ มันยึดของผมอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โหอย่างนี้ไม่ได้สัตว์อย่างนี้ใครเขาจะชนะไว้สัตว์ยึดของกูอย่างเดียวฮะ แต่ผมเป็นแบบนี้หลายบ่อยนะครับท่านชม คือแบบเป็นแบบนี้บ่อยมากเลยครับตอนนั้นผมใส่ชุดเกราะเพชรตอนนั้นผมใส่ชุดเกราะตอนนั้นผมถือดาบเพชรครับแล้วผมก็ถูกยึดอีกแล้วครับของอ่ะผมไม่แค่ดาบไม้ไปสู้อะไรกับเขาได้ครับเออ ผมถูกยึดของบ่อยมากเลยอ่ะ ผมยึดของได้โคตรบ่อยเลยครับแม่งโคตรเยอะเลยของที่ผมถูกยึดไปอ่ะ ประมูลราคาไม่ได้ด้วยซ้ำครับ คือของที่ผมถูกยึดไปมันโคตรเยอะเลยครับ ไม่อยากจะพูดอะไม่ได้เกมนี้มันแบบห่วยแตกที่ว่ามันยึดของอย่างเดียวครับเห็นของใครดีแม่งก็ยึดอยู่ได้ครับ โดยเฉพาะของผมอะแม่งโคตรยึดเลยครับเพราะตอนนั้นผมได้ดาบเหล็กใช่ไหมครับท่านผู้ชมผมถือไปถือมามันก็หายครับผมเคยเจอหลายครั้งตอนนั้นผมใส่ชุดเกราะใส่ชุดเกราะโหดแม่งก็หายอย่างเดียวมันยึดของผมหายไปหมดเลยครับอะ ไอ้เกมมันชอบยึดของอะมันเกมเนี้ยผมไม่ค่อยชอบเลยครับมันชอบยึดของผมอย่างเดียวอ่ะของผมคนเดียวที่โดนยึดอ่ะ ใครโดน ผมชอบโดนของผมชอบโดนยึดอย่างเดียวเลยของของผมอ่ะ ผมไม่ชอบมินิเกมนี้เลยมันชอบยึดของผมอย่างเดียวอ่ะ มันไม่ของใครยึดแล้วมันก็ยึดของผมอย่างเดียวเลยอ่ะ รถเกมกำลังจะเริ่มครับ เราจะไปลงไปข้างล่างหรือว่าอะไรข้างล่างดีกว่าไหม ไม่ต้องลงไปหรอกครับมีคนเอาไปเยอะแล้วครับตรงนั้น ฝาทองอย่ายึดของกู หวังว่าเขาคงไม่ยึดนะครับ ลืมว่านี่มันฮังเกอร์เกมครับโอ้ย ฝันฝัน ผมว่าคงไม่ เริ่ม พี วี พี เริ่ม พี วี พี แล้วครับสามแล้วก็สอง ศูนย์ ผมรู้หมดทุกอย่างว่าใครอยู่ไหนครับเราเล่นเนี่ย สามารถพรางตัวได้โคตรเนียนเลยครับ ไอ้นั่นของดีว่ะของมันดีอ่ะของมันดีอ่ะกูอยากได้อยากได้มากที่สุด เฮ้ยเฮ้ยน้ำยาล็อกคน อะไรวะ ไม่มาอยู่ก็ให้กูใช่เลยเหรอ พ่อตายเอ้ยหาก่อน มามา โอ้ยไม่ไหวแล้วสัตว์เอ้ย ก็ตอนนี้ผมเป็นไรอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับช่างของมันครับ เราจะเขียนชื่อแบบนี้ครับ ผมจะสาปแช่งเขาครับ จะสาปแช่งเขาครับ เราจะเขียนคำถ้ามันเขียนภาษาไทยได้นี่ผมไม่เอาดีกว่าครับ ลองลองแป๊บนึงครับผมไม่เคยลองแบบนี้พ่อไม่สามารถเขียนได้ครับ จะเขียนแบบนี้ครับ เขียนตามใจของผมจะชอบเขียน T easy E T easy เดี๋ยวแป๊บนึงขอเวลาคิดก่อนนะว่าจะคิดอย่างมาครับมาผมได้รู้ครับ จี จี แปลว่าพ่อมึงหรือไงเชื่อโคตรเกลียด K K G G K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  พ่อมึงดิสัตว์เอ้ย K K เราจะทับแบบนี้เราทับ มันน่าจะแบบ จี เอ็ม หนึ่งอ่าลองทำเขาว่า จี เอ็ม ทับนี้โอ้ยน่าเสียดายกับทับหนึ่ง จี เอ็ม หนึ่ง ชื่อมันก็สุดคิดนะไอ้หนูชื่อว่า จี เอ็ม หนึ่งกับ แล้วใครก็จะกราบตีนกูไหมใครก็ได้กราบตีนกูที <laughs> เหี้ยชิบหาย มาครับ จี จี อีกซี่พ่อมึงไง โคตรโหดร้ายเลยมินิเกมเนี้ย ปวดคอก็ปวดคอเว้ยเล่นต่อครับ รู้สึกรู้สึกเริ่มขี้เกียจเลยครับ ดี เอ็ม หนึ่งครับ โอ้ยมันจะสงสัยว่ามีใครจะทักมา ดี เอ็ม หนึ่ง ถ้าใครฆ่าผมพ่อมึงตายแน่นอนครับ แล้วไม่ใช่พ่อมึงตายด้วยครับแม่งตายด้วย เคอาเคอีกแล้วไอสัตว์โอ้ยไม่อยากยุ่งอ่ะโอ้โหกูเข้าเกมมาได้ดีมากไอสัตว์อุปกรณ์ก็ไม่ให้กูใช้ดีมากเลยใช่ไหมครับโอ้โห อ๋อความสามารถที่กูอัพแม่งไม่ให้กูอัพเลยใช่ไหมครับดีมากไอสัตว์ตอนกูเลเวลสิบหกมึงเรียกให้กูเลเวลแค่นี้มึงจะดีเหรอไอสัตว์ ไอ้เหี้ยเย็ดแม่ เคเคหัวคุยเอ้ย เกลียดมึง อย่ามองหน้ากูได้เคเคไปไกลๆส้นตีนกันได้เว้ย ไม่จะมองหน้ากูอีกโอ๊ยกูไม่ต้องการมึงมองหน้ากู จะมองหาพ่อมึงเหรอ พ่อมึงตายไอ้สัตว์เอ้ย เค อาร์ เค กูไม่อยากให้ เค อาร์ เค มองกู อ๋อ เอ้ยดีแล้วเว้ย อย่ามองมันให้มันมันจะไปมองต่อกับ เค อาร์ เค อะ skin พี่แชมป์เหรอ โอ้ยมาใช้แน่นอนแล้ว แม่ง เอาสีฟ้าครับ นี่เราควรทำครับ สีฟ้า ไปดีกว่าครับที่สีฟ้าสีฟ้า ไปหนี เราเป็นพวกตาขาวครับ ถ้ากูมีดาบไม้หรือดาบเหล็กอะไรบางอย่างดาบอาวุธอะไรก็ได้ที่แม่งโจมตีแรง มึงพวกมึงเจอกูแน่นอนจะพูดได้เลยว่าจะไม่มีใครเหลือแน่นอนนะในมินิเกมเนี่ยเราเล่นครับ เฮ้ย แหลกแหลกแหลกครับแหลกแหลก พร้อม พร้อมกูมาดิ รู้สึกเราจะหาความไว้ใจไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ ไปแล้ว ถอยหลัง อืมหมดเลย จะต้องกูจะต้องกูทำไมวะไอ้โง่ เฮ้ยโอ้โห มันจะเอามาเฮ้ย เฮ้ยไปแล้ววิ่งหนีก่อน ไปครับมา โอ้ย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  โอ้ย ถึงแม้กูไม่แค่ดาบอิฐแต่ใจกูก็สู้เว้ย โอ้ยโอ้ย กูมีถึงแม้กูมีแค่ดาบหินแต่ใจกูก็สู้เว้ย ที่เหลือก็คือสีขาว แหลกเน็ตแหลกกูเน็ตรู้สึก ให้มันมาสู้กูดิหนึ่งต่อหนึ่ง เน็ตกูก็โคตรหลักเลย ปล่อยไว้ชีวิตมาก่อนนะครับ โอ้โหแหลกแหลกแหลกที่หายเลย สึกไปกลัวเขาก็กากนะ What the fuck? อยู่ในของมันวะคลิปกูเกินแล้วเนี่ยดิไอ้เหี้ยคลิปกูยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย เฮ้ยอยู่ในของมันวะ แอปนี้แถมถามว่าแดกยอดเงินไหมแดกนะครับ ก็ผมใช้เน็ต ทรูครับก็เขามีโปรโมชั่นโคตรดีเลยครับก็คือมึงเล่นเน็ตถ้ามึงผมของของผมถ้ามึงเติมถ้ามึงเล่นเน็ต ผมผมเติมห้าสิบบาทเล่นเน็ต เล่นเน็ตจะเหลือสี่สิบเก้าบาทแม่งเล่นได้ต่อครับแม่งเล่นได้ฟรีครับ มันเล่นได้อีกยี่สิบยี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับอืมโปรโมชั่นดีๆของทรูนะครับที่กูชอบไอ้สัตว์ กินเนื้อหมูก่อนนะ ไก่ก่อนนะ ผมรู้สึกก่อนเหล็กเต็มตัวครับ บอกแล้วว่าเก่งครับ ไล่ฆ่าแทบตาย แล้วใครคนคิวทีมกูวะ ไม่ใช่มึงใช่ไหม เฮ้ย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 โอ้ยโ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 ย เฮ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ย คิวกดที่เนาะ ก่อนเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ตายยกทีม ตายยกทีมกับไอ้นั่นยังรอดครับ ตายยกทีมครับเชื่อผม ตายยกทีมเท่ากับว่ารอบนี้เสมอครับ เพราะตอนนั้นมันตายแล้วครับตอนนั้นที่ผมตีอ่ะพี่แกตายแล้วครับก็รวมทั้งหมดคือก็คือพี่แกก็ตอนนั้นพี่แกก็ตีครับรวมทั้งหมดก็คือตายยกทีม